สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำตัวล็อกสายสลิงหรือว่ากิฟสลิงนะครับ ซึ่งผมจะใช้แหวนอีแปะวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมจะมาทำเป็นอุปกรณ์ตัวล็อก เส้นลวดสลิงนะครับผมจะมีแหวนวงใหญ่แล้วก็จะมีวงเล็กลงมาอีกสักสองวงนะครับเป็นตัวประกอบหลักในการทำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มแรกนะครับผมก็จะมา ทำร่องนะครับบากร่องที่แหวนอีแปะวงใหญ่แบบนี้เลย ก็โอเคนะครับใส่ได้พอดีเลย ต่อไปก็จะมาประกอบตัว ล็อกสายนะครับเราก็เอา แหวนอีแปะที่เราทำการผ่าเป็นร่องนะครับมาใส่ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็เอาลวดสลิงนะครับผมมาใส่ในร่องนะครับแล้วก็ผมก็จะ ตัดแผ่นกระดาษทรายเล็กๆนะครับทำเป็นวงแบบนี้ เราจะเอามาประกบที่ด้านบนนะครับแล้วก็ เอาแหวนอีแปะ อีกสองวงนะครับวงเล็กนะครับเอามาใส่ นะครับแล้วก็ เราจะต้องมี ตัวน็อตนะครับ หนึ่งตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับเราสอดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็ เอาน็อตตัวเมียนะครับ ใส่ประกบเข้าไป นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ใช้ ประแจนะครับในการ ล็อกสายให้แน่นนะครับเราจัดแต่ง ตัวสายสลิงนะครับให้เข้าอยู่ในร่องนะครับผม แล้วก็ปรับระยะ ให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการจะให้ ตัวสายยื่นออกมาแค่ไหนนะครับผมนะแล้วก็ ใช้ประแจนะครับทำการล็อก ให้แน่นนะครับ ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ดึงไม่หลุดเลยนะครับผมล็อกได้แน่นดีมากๆเลยนะครับผมนี่ก็เป็นการเอาแหวนอีแปะนะครับมาทำเป็น กิฟล็อกสลิงนะครับกิฟล็อกสายสลิงนะครับสามารถล็อกได้แน่นนะครับผม นี่ก็เป็น ไอเดีย DIY นะครับที่นำมาเสนอเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้นะครับนี่ก็เป็นไอเดีย เก๋ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาแหวนอีแปะนะครับมาทำเป็นกิฟล็อกสายสลิงนะครับแบบนี้เลย ก็โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบพระคุณนะครับที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ